บีมเขาจะไปดูหนังกับเพื่อนเขานะ วันนี้วันเกิดเพื่อนน้องบีม เพื่อนน้องบีมเขาชวนไปดูหนัง ไปดูเรื่องอะไรนะลูก
กาฟิล
กาฟิลแล้วก็
มันชื่อเคอร์ฟิวไปดูหนังกาฟิลว้าวสุดยอดเลย
เพื่อนน้องบีมชื่อน้องเคอร์ฟิวนะ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังกัน แล้วก็ เดี๋ยวดูหนังเสร็จไปกินพิซซ่าด้วยไหมใช่ไหมที่เขาบอกโอเค เดี๋ยวก่อนจะไปเนี่ย เดี๋ยวเราแวะไปซื้อของขวัญให้น้องเคอร์ฟิวก่อนนะครับ ครับ เรามาซื้อกล่องสุ่มครับนี่ครับ เจอพี่แม่มกับน้องยก <laughs> น้องเอิญ <laughs> นี่ใคร นี่วันเกิดใครก็ต้องมานะร้านเนี้ยใช่ป่ะบีม แล้วเขาก็จะได้ของของตัวเองกลับไปด้วยครับเยอะแยะไปหมด นี่ดูดิไม่น้อยนะครับ ไม่ใช่หนึ่งกล่องนะ ต้องมีมากกว่าหนึ่งกล่อง โอ้น่ารักจังเลย ดูสิ หน้าตาเขาน่ารักนะ น้องบีมเขาซื้อตัวนี้ไปให้เพื่อน ให้เพื่อนเขาลุ้นว่าจะได้อะไรนะครับ นี่ครับนูเทลล่าปั่นกับกาแฟของแม่บีได้แล้ว เป็นไงครับ อร่อยปะ รสชาติเหมือนเดิมไหม สีน้ำกับแม่เอิญมาครับ เพื่อนบีม สวัสดีค่ะ <laughs> นี่ครับ สีน้ำกับแม่เอิญครับ มาซื้อของขวัญใช่ไหม กะแล้วเราต้องเจอกันที่นี่แหละ เมื่อกี้แม่แม่มึงไป ใช่ ไหนครับ บีมได้อะไรมาครับ อ๋อ นี่ไหนไหนไหนขอดูก่อน
แกะเลยนะ
อันนี้บีมซื้อของตัวเองมานะครับ บีมเขาจะแกะเลยว่าเขาได้อะไรครับ
ห้ามดูกล่องห้ามดูกล่องเอ้ยห้ามดูการ์ด
โอ้ ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด เต้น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  อะไรเนาะ อันนั้นอะไรครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อย่าบอกนะว่า
อะไร อุ้ย
<laughs> ลูกชิ้น
<laughs> เจ้าหัวลูกชิ้นเหรอไหนดูกล้องในตัวไหน อ๋อ
งานนี้ให้ด้วย
อ๋อมีหมวกด้วยเหรอ นี่อ๋อฐานตัวนี้ นี่ บีมได้ตัวนี้ครับ
ได้หัวลูกชิ้น
โอ้เขาก็มีความน่ารักของเขา
อุ้ยเท่เท่เท่
เท่ดีโอเคส่วนกล่องใหญ่นี้เราซื้อไปให้น้องนิลานะครับวันเกิดน้องนิลา ย้อนหลังเพราะว่ายังไม่ได้มาซื้อของเลยเดี๋ยวค่อยเอาไปให้น้องนิลา บีมมาเซอร์ไพรส์น้องนิลาของขวัญวันเกิดมาให้ย้อนหลัง โอ้โห ตุ๊กตาเต็มเลย ไปบีมเอาไปให้น้อง นี่ พี่บีมมาแบบไม่บอกครับ เอาของขวัญมาให้น้องนิลา น้องนิลามาเอาของขวัญเร็วลูกรับแล้วรับแล้วรับเร็วลูกนี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงโลตัสแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเพื่อนๆที่นัดไว้ครับหน้าโรงหนัง นี่ครับ ระหว่างที่เด็กรอเพื่อนครับ เขามาช้อปปิ้งซื้อปากกาก่อน จะเจอปากกาที่อยากได้ไหม ฮะ ต้องอ่านด้วยเขาจะเขียนว่าปากกาลบได้ ตอนนี้นะครับ เด็กของเราก็ได้ไหนได้อะไรมั้ง ปากกากับเทปลบคำผิด โอเค เดี๋ยวเราไปชำระเงินกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราได้อุปกรณ์เครื่องเขียนแล้ว เราก็จะไปรอเพื่อนที่หน้าโรงหนังนะครับ
รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้
แม่ นี่บีมเคยมาดูหนังกับแม่นะ ครั้งแรกที่ว่าดูหนังกับแม่ อันนี้ครั้งที่สองที่มาดูหนังนะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ดูกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนน้องบีมเลี้ยงหนังตั๋วหนัง ซื้อตั๋วหนังให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบีมไปซื้อป๊อปคอร์นไป ไปครับ คุณจะกินรสอะไร รสหวานเหรอ ได้เลย ป๊อปคอร์นรสหวานและเป๊ปซี่ครับ ครับ เด็กเขาเห็นกาฟิลครับ เขาอยากจะได้ อยากได้อันไหน แก้วนะ เอาปะ เออเพราะอันนี้เอาไปบีมก็ไม่ได้ใช้หรอกแม่จะบอกให้ หุย ดูดตัวการ์ตูนเลยเหรอฮะ เป๊ปซี่อร่อยน่ารัก ดูดิของกินเพียบเลย คุ้มมากเลยนะ350มาแล้วครับนี่เจ้าของวันเกิดน้องเคอร์ฟิวนี่ <laughs> นี่เพื่อนๆบีม มารวมตัวกันแล้วดูหนัง โอ้โห ตัวยาวมาก ครั้งแรกของน้องบีมนะครับ มาดูหนังกับเพื่อนๆ น่ารัก ถ่ายรูป นี่ครับตอนนี้ เตรียมตัวเข้า โรงหนังกันแล้วครับ หอบขนมเต็มไปหมดเลย ขนมเยอะ
รู้สึกมันแปลกๆบวกกับคูณหกอ่ะ
ไปครับ ตอนนี้เด็กๆก็เตรียมตัวจะเข้าไปที่โรงหนังแล้ว วันนี้เราดูกันที่โรง2นะครับ
เหมาโลงเลยเหรอ
ไม่เหมา บีมครับมาเอาป๊อปคอร์นมาให้แม่
ถือไหวเหรอ
ป๊อปคอร์นให้แม่ไอ้บีมก็ถือเบาะก็ถือแก้วน้ำโอ้โหของเต็มไปหมดเลยครับพลุงพลังของกินครับ โอเค ตอนนี้เด็กๆของเราได้ที่นั่งแล้วนะครับ เอาป๊อปคอร์นของคุณไปครับ น้องบีมป๊อปคอร์นอ่ะป๊อปคอร์นไป โอเค แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
ลองกินไหม
โอเคตอนนี้เด็กๆของเราดูหนังเสร็จแล้วสนุกไหมครับ ฮะ สนุกใช่ไหม อ๋อ
เราไม่นึกว่าผ่านไปแค่30 นาที
โอ้2 ชั่วโมงอะมั้ง ดูหนังกับเพื่อนสนุกเลย ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปกินพิซซ่ากันต่อครับ โอ้โหโอ้โห นี่เราใส่ต้นจานใหญ่แล้วมั้งเนี่ย
เอา double cheese double cheese
เขากำลังตกลงหน้าพิซซ่ากันอยู่ มีโหวตเสียงด้วย โอ้โห ไก่ทอดมาแล้วครับ อันนี้อะไรอะลูก เป็นไฟรายเหรอ เป็นไงครับ พิซซ่าอร่อยไหม นี่ครับ double cheese ครับ โอ้โห นี่ โอ้โหเขากินอีกแล้วครับ อร่อยไหมครับ เด็กๆอร่อยกันใหญ่ บีม บีมกินพิซซ่าดูไก่ติดขึ้นมา นั่นมันกระดูกไก่แล้ว
ตอนที่โรงเรียนก็ดูดอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้ครับเด็กๆเขาก็กินเสร็จแล้วครับ เก็บโต๊ะแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลาเป่าเค้ก โอ้โห เดี๋ยวเตรียมตัวร้องเพลงด้วยนะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เย้ เย้ อร่อยกันใหญ่ <laughs> ทำไมคุณโหคุณกินขนมปังคุณไม่ชอบกินครีมใช่ไหม เอาครับตอนนี้ กินเค้กเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะให้ของขวัญเพื่อนนะ ส่งให้เพื่อน นี่ ให้ของขวัญ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทยอยให้ของขวัญน้องเคอร์ฟิว ดูบีม นี่ครับน้องบีมเจอ FC ของขวัญเต็มเลย
ของเรามันอยากให้แกะที่ชิ้นใหญ่มาก นะ แกะเลยเหรอ
เลย
ASMR ก่อน การอย่าออกเป็นถุงมันเป็นอยู่ใน การอย่าออก
เด็กๆจะชอบ ใช่ ตัวอะไรตัวอะไรเร็วเร็วเร็วได้อะไร อะไรอะอะไรอะ
มีขน
สีอะไรสีอะไร ว้าวน่ารัก
อยากได้ตัวนี้ปะ
โอ้โห เออน่ารักจังเลยอ่ะ ของสีน้ำสีน้ำอ่ะไอ้ย
เรารู้ว่าแม่อยากได้ตัวไหน
เปิดเลยค่ะ
เราเลือกตัวหนักสุดแล้วก็อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวไหนคืออยากได้ตัวไหนก็ได้เพราะว่าเรามีแล้วตัว
นั่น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 
บังการบังการบังการอย่าออกอย่าออก
แถมแถม
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด ไปไหนอุ้ย
อุ้ยน่ารัก
อันนี้
เออ
มันสวย
อันนี้ของใครคะของเจเอิญ
มีเงิน
มีซองด้วยโอ้อันนี้10,000 10,000
ตึงมือเอาออก
อุ้ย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  โอ้ย
แต่ว่ามันไป
เอาแกะแกะแกะ
แกแบ่งปันกันน้องมากคนอยากได้ตัวไหนครับ แกะสิ แกะอย่าง professional
เดินเดินเดิน
ดูเลยแกะเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห น่ารัก มัมมี่นั่ง อันนี้ของใครของใคร ของน้องมีนอันนี้ของน้องมีน อุ้ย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 
เฮ้ยคุโรมิ
อุ้ย
แกออกแกออกแกออก ชาริโอแกออกชาริโอแน่เลย
แสน200,000 200,000โอ้
ขอนี้คือมัน1,000 ขอ100ได้ไหมอ่ะ
<laughs> คุณจะเอาไปทำอะไรครับ100คุณจะเอาไปทำอะไรโอ้ไปเติมเกม เอามาค่ะ
หน้า
อันนี้
เฮ้ยของกูเนี่ย
อันนี้ของใครอันนี้ของใครน้องพอสเหรอน้องพอสของน้องพอส
เหนื่อยจังเนี่ยได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ได้อะไรนั่นไงเปิดมาเปิดมาเปิดเปิด
โอ้ มีเป็นบ้านด้วย ใส่บ้านได้โอเคโอเค กล่องต่อไปกล่องต่อไป อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้ของใคร ของภูครับของภูอันนี้ของภู แกะแกะ
มันท้าทายกันแกะสิลูกแล้วมันฮิต ตอนนี้ อะไร ก็ดีเลยดิ ถ้าถึงเราพูดแล้วคนเดินกลับมา
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นั่นนั่นนุ้ยน่ารักโอ้ โอ้ไหนขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยโอ้โห สวยเลยอ่ะ
ฟิลนี้ให้แข่งอะไรได้ไหมถ้าออก secret ทำไงอ่ะมันมีที่
โอ้ก็ดีใจเลยดีถ้า secret อ่ะกล่องต่อไป อันนี้ของใครอันนี้ของใครของโยกของโยก ของโยก
อยากได้ปั้นมากเลยอยู่
แกะแกะแกะ
แน่นอนได้ secret พีทเฮ้ยได้ secret แล้วก็โดนดีกันไปเปล่า
ถ้า secret นี้แบบดีเลยเนี่ย
ก็ต้องคิด
อะไรเอ่ย
ไม่น่ารักอะเห็นกัน
อุ้ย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 จริงเหรอไหนดูสิโอ้ยน่ารักอันนี้ของบีม
ไม่มีแล้ว
ของบีมเป็นแกะระวังนะงูกระเด้งออกมา
ก็มีก่อน
ไม่มี ไม่หลอกไม่หลอกหลอกหลอก
ห่อ30 ชั้น
ห่อไม่ทันเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวห่อ30 ชั้นเลย ให้แกะหาไม่เจอ บีมเพื่อนจะรู้ว่าได้อะไร
ไม่รู้
เย้ดีโม ปิดไว้มินปิดไว้อย่าให้ดู
มาเห็นไหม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 
คนซื้อมาตื่นเต้น
นี่เห็น
ชัดชัด เปล่าตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้สีเหลืองน่ารัก เออมีเขามีชุดต่อใช่ไหมเอออ๋อของน้องปื้มของน้องปื้ม โอ้ สมุดไว้เขียน เอาไว้เขียนจดบันทึก น่ารัก กล่องดินสอเอาไปเรียนได้เลยครับเนี่ย เออตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ดูหนังกับเพื่อนแล้วก็มากินพิซซ่าแล้วก็ให้ของขวัญเป่าเค้กกัน สลบไปแล้วเด็ก